ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถอีกคันหนึ่งครับผมมานำเสนอเป็น Mitsubishi Strada Grandis ปี 43 หรือปี 99 นะครับ เดี๋ยวรายละเอียด ชมรอบตัวรถกันก่อนนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวแคปนะครับ 2.8 4 wheel นะครับผมครับ รถหน้าตาเดิมนะครับ หน้าหลังเดิมครับ รถเจ้าของใช้รักษาดีมากนะครับผม สีประมาณ 80% ได้ครับ สีทูโทน ยางยังดอกเต็มอยู่นะครับผมครับอันเทเลน พร้อมลุยเลย ภาษีตุลาคม 66 ครับ หลังคาสวยเลยนะครับผม รถพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมลุยเลย ดูสีกันสักนิดหนึ่ง ตัวนี้มี ABS นะครับผม แล้วก็ Airbag คนขับ ชมรวมๆกันก่อนนะครับ ยางดอกเยอะอยู่เลย ชัดซีสวยครับ ชมด้านท้ายกันสักนิดหนึ่ง ไลเนอร์ให้ครบนะครับ มีสปอตไลท์หลังให้ ดูช่วงล่างนิดนึง ยางอะไหล่ครบเลย ช่วงล่างดีครับ ครับ วนกลับมาดูด้านฝั่งขวาอีกนิดนึงนะครับผม ดอกเป็นไงล่ะ เต็มเลย สีสวยนะครับ รถพร้อมลุย เดี๋ยวมาชมภายในห้องโดยสารกันสักนิดนึงนะครับ แผงประตูเดิมๆนะครับผม ติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบเลย ติ๊กเกอร์อยู่ครบด้านข้าง สวยครับ รถไม่มีคว่ำไม่มีตะแคงไม่มีจมน้ำ เบาะภายในสะอาดนะครับเรียบร้อยนะครับผม แอร์เย็นนะครับ เกียร์ 4 low 4 high เข้าได้ปกตินะครับผม อย่างประตูอีกฝั่งหนึ่งยังสวยอยู่ ไมล์คันนี้วิ่งได้200,000 240,000นะครับผมครับ ตัวลูกโลก ดูเพดานกันนิดนึง เพดานสวยอยู่ ดูเบาะฝั่งแคปกันหน่อย มีเครื่องเสียงให้ครบนะครับ มาชมหน้าห้องเครื่องกันต่อนะครับผมครับก่อนอื่นเลยดูคานนะครับคานเดิมนะครับผม หมุดย้ำโรงงานอยู่ครบเลย สติ๊กเกอร์หม้อน้ำอยู่ครบเลยนะครับผม หน้าเดิมคานเดิม เพจมกมิซูอยู่ครบเลย ติ๊กเกอร์หม้อลมอยู่ครบ เดิมครับหน้าเดิมครับผม ห้องเครื่องสะอาดนะครับเครื่อง 2.8 ดูฝากระโปรงกันนิดนึงติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับติ๊กเกอร์โรงงาน แผ่นกันความร้อนโรงงานครับยังอยู่ครบเลย ติ๊กเกอร์อีกฝั่งหนึ่งยังอยู่ครบเลยครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม เดินเบาเดินเรียบนะครับ ไม่ไอไม่พ่นนะครับผม ผมเบิ้ลรอดูควันดำกันนิดนึง ไฮโลเข้าได้ปกตินะครับผม ครับ Mitsu Strada 4 Wheel คันนี้ผมขายเพียง 158,000 บาทนะครับผม ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ รายละเอียดผมลงไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามช่องกบรถเก่าแพร่นะครับผม เดี๋ยวมีรถคันใหม่ๆมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม